พาไปดูเรื่องเกี่ยวกับการลุยธุรกิจหน่อย เป็นธุรกิจเช่าสัตว์ออกงานโชว์ตัวที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะ ไปติดตามเรื่องนี้กับพี่มะเดี่ยวพงศกรได้เลยค่ะ
วันนี้เป็นเรื่องราวของช่องทางทำรายได้ของผู้มีสัตว์แปลกสัตว์ป่าไว้ในครอบครองนะครับ แล้วนำน้องๆเหล่านี้ไปออกโชว์ตัว แม่ยิ่งกว่าดาราเซเลบชื่อดัง บางตัวคือขวัญใจโซเชียล ผมนั้นได้มีโอกาสไปดูน้องโชว์ตัวที่เดอะมอลล์บางกะปินะครับในงานท่องโลกมหัศจรรย์ชีวิตสัตว์แปลกแดนโบราณเนี่ยที่นำสัตว์แปลกหลายสายพันธุ์มาออกงานนะครับ นกเขาอินทรียูเรซี กิ้งก่า งูยักษ์ ม้า หรือแม้แต่น้องตังๆนะครับควายแสนรู้ที่ชอบนอนตักคนแบบนี้แหละครับ
นอน
น้องก็สั่งได้ด้วยนะนอนตัก
รูปเลยครับ
โอ้ โห นอนตักลูกนอนตักลูก
แล้วกอมเลยลูกนอนดีๆตักนอนดีๆ
โอ้ยเอนะน้องตังตัง ว้าว สั่งได้ด้วย นี่ครับนกอีมูถือว่าเป็นนกยักษ์นะครับที่ใหญ่เป็นอันดับต้นๆของโลกเลย นกแห่งนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลุยไปที่ฟาร์มเลยครับว่าโอ้โหอาชีพแบบนี้ก็มีด้วยเหรอฮะที่ให้บริการเช่าสัตว์ป่าครับ จากห้างแอร์เย็นนะครับก็วาร์ปมาที่สวนสัตว์เพื่อมาเปิดโลกการให้บริการโชว์สัตว์ตามสถานที่ต่างๆนะครับและที่นี่แทบมีสัตว์ทุกชนิดที่หายากทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับไว้บริการ ทั้งนั้นสัตว์ที่เรามีบริการสำหรับออกโชว์ตัวเนี่ยมีอะไรบ้างไล่ดูดิ
นกกระจอกเทศนะนกเรียนกอีมูนกคาสวารีนะครับ ที่ยังไม่มีอีกอย่างนึงก็คือ
กีวี
นกกีวี ต่อไปก็เป็นพวกสัตว์ใหญ่ที่จะมาอีกหน่อยนะครับเรามีอูฐพ่อพันธุ์สายพันธุ์อูฐของเราเพาะเอง
หัวใจสำคัญคือความปลอดภัยการทำให้เชื่องและไว้ใจมนุษย์มากที่สุด วันนี้ผมมี2ภารกิจนะครับคือจับอูฐขึ้นรถและขี่พญาควาย2เรื่องนี้ผมว่าแค่ปอกกล้วยเข้าปากครับ อาจารย์เอาเลยนะ
เลยเลย กระโดดเลยเหรอ นี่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  นี่นี่นี่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ย ตกใจ ยังตกใจยังตกใจ
เอาไม่ได้เหรอ
ไม่กับเขานิดนึงลูบเขาไว้ โอเค
โอเค
เจ๋งมากเลยเจ๋งมากเลย
อาจารย์
นะครับนี่นะ
อาจารย์คุยหน่อย
มาเดี๋ยวมีรางวัลให้เขาด้วยนะเตรียมรางวัลให้เขาด้วยเขาน่ารักลูกเขาน่ารัก
อาจารย์ นี่พญาควายเรามีเหมือนกัน
ถูกต้องเลยแล้วก็ตัวนี้แหละตัวพ่อพันธุ์มีลูกมีครอบครัวครบเครื่องแล้วลักษณะถูกต้อง
การเคลื่อนย้ายสัตว์จากที่นี่ไปที่ต่างๆก็สำคัญนะครับ เพราะบางครั้งขนส่งไม่ดีสัตว์อาจตายได้ และภารกิจสุดท้าย ผมจะนำอูฐขึ้นรถไปนำจัดแสดงที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในกรุงเทพ ดูเหมือนว่าง่ายกว่าขี่ควายนะครับ แค่จูงน้องอูฐขึ้นรถนี่แหละฮะ
มา
มาไงลูกพ่อลูกพ่อ
เด็ดเดียวว่า มา เอาแบบชิวๆเลยเดี๋ยว
ไปไหน
นั่นแหละนั่นแหละ
มาแล้วมาแล้ว
ดี ดีแล้วเดี๋ยวอีกหน่อยอีกหน่อยมากันอีกหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดียว ตัดไว้
นี่แค่เอาออกจากข้อกนะครับ ยังไม่ทันขึ้นรถหอบกินบอกเลย
วันนี้เราจะเอาขึ้นรถปิกอัพให้ดู
นะ นี่แหละขึ้นได้ง่ายๆเลยนะครับ
พร้อมแล้วไหมอาจารย์
พร้อมพร้อมเลยเดี๋ยวดูกันเลยอ้าว
เอา พร้อมก็ลุย ดันตูดดันตูด เร็ว ยักษ์โดดยักษ์โดด
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคโอ้เย่
เย้
อัปเดต 34 HD App เวอร์ชันใหม่ มีรางวัลใหญ่รออยู่นะคะ